โอเค สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง StAr Astro ตโทราทาโร่นะคะ วิ่งพลังงานบวกมาให้ทุกคนอีกแล้วเช่นเคย ก็ Energy นี้ก็จะเป็น Random อีกคลิปหนึ่งที่มีหลาย ๆ คนที่ชอบดูกันนะ ก็จะมาทำให้นะคะ เพื่อคั่นกันไม่ให้ไม่ให้มันแบบว่าไม่ให้ช่องมันดูแบบน่าเบื่อเกินไป มันจะมีพลังงานที่ไข่เอาคลิปมาสลับมาคั่นกัน คลิปราศี คลิป random คั่น แล้วก็คลิปราศี แล้วก็คลิปคลิปธาตุคลิป pick a card อะไรแบบนี้เนาะ ทีนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดคอมเมนต์ กดดิ่ง กดอะไรก็ได้ให้รู้กันตรงนี้นะคะ กด subscribe กดกดดิ่ง กดติดตามช่องเพื่อไม่ให้คุณพลาดคลิปที่ไข่มาลงให้อยู่เรื่อยๆตรงนี้นะคะแล้วก็เหมือนเดิมเลย ใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวหรือสั่งวอลเปเปอร์นะคะ ทักมาที่ไลน์ของไข่ K H A I D Z ตามนี้นะคะ ตามนี้ ทักมาใครต้องการจะดูดวงอะไรแบบนี้นะ อืม แล้วก็ขอความกรุณาสำหรับผู้ที่ add มาขอคนที่มีความประสงค์ที่อยากจะจองคิวจริงๆ ถ้าคุณรู้สึกว่ายังลังเลหรือยังไม่พร้อม รอให้พร้อมก่อนแล้วค่อย add ไลน์มานะคะ เพราะว่าไข่คือไข่พยายามกรองคน อืม ไม่ใช่ว่าใครที่แบบ add มามั่วๆหรืออะไรแบบนี้แล้วก็แบบรับไปหมดคือไม่ จะจะกรองคนนิดนึง อืมนะคะ ทีนี้อ่าเหมือนเดิมไข่ก็เปิดรับสมาชิกช่องไข่ที่ใครที่ต้องการจะสมัครเป็นสมาชิกช่องก็สมัครได้เลยนะคะ เพื่อ support อ่างานของเพื่อ support ช่องไข่เพื่อ support ให้ไข่มีเหมือนได้ว่า มีมีประสิทธิภาพในการทำหรือว่าในการสร้างสรรค์อะไรออกมา แล้วก็เป็นกำลังใจให้ด้วย เพราะว่าบางครั้งเนี่ยทำช่อง YouTube นานๆอ่ะมันมันล้าเหมือนกัน อืม มันล้าเหมือนกัน ทีนี้เอ่อแล้วก็จะมีSuper Thanks ที่สามารถเอ่อกด support support เขาเรียกว่าเป็น support my work ก็คือ support งาน support งานของไข่ support ช่องของไข่อืมเป็นกำลังใจและให้กันอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ใครต้องการจะ support กันก็สามารถ support ได้ตรงนี้นะอ่ะทีนี้มาดูพลังงานกันหน่อย energy นี้ขอดูหน่อยค่ะว่า พลังงานรักไพ่ในคลิปวันนี้นะ มาดูกันนะ ขอให้ทุกคนมารับพลังงานบวกนะ ขอดูหน่อยว่า พลังงานคลิปนี้ คนเหล่านั้นของพวกคุณ เขาคิดถึงพวกคุณหรือไม่ พลังงาน Do you miss me นะคะ energy ตรงนี้มีใครคิดถึงพวกคุณหรือไม่ พวกเขาเหล่านั้นคิดถึงพวกคุณหรือไม่ Do you miss me พวกเขาเหล่านั้นคิดถึงพวกคุณหรือไม่ ขอดูไพ่หน่อยค่ะพวกเขาเหล่านั้นคิดถึงพวกคุณหรือไม่ ไพ่ energy ตรงเนี้ยมีความรู้สึกว่าอะไรรู้ปะมันเหมือนคล้ายๆกับพลังงานคู่รักที่จะต้องมีเหมือนคล้ายๆกับเรื่องราวแย่ๆ หรือวันแย่ๆ ก่อนที่จะมีวันที่ดีอะ่ะ เพราะไพ่มันมีพลังงานนี้ forgiving and learning ไข่เชื่อว่าคนที่มาดูคลิปนี้ หรือคนที่มีพลังงานลิงก์กับไพ่ชุดนี้ ไพ่ใบนี้โดยเฉพาะใบนี้เลย คือคุณจะแบบ คุณจะต้องเกี่ยวพันกับใครที่หมายถึงว่า คุณมีประเด็นกับใครมา หรืออย่างเช่น ใครที่ทำอะไรหนักหนากับคุณไว้ ใครที่เจอบทเรียนในความรัก ใครที่ต้องผ่านช่วงเวลาที่คุณจะต้องให้อภัยกับใครบางคน คุณจะต้องให้อภัยกับอะไรบางอย่าง แม้กระทั่งบางท่านให้อภัยกับตัวเองด้วยนะคะ Forgiving and learning, and you, as you release and heal the past, you experience more love in your present moment. คือต้องบอกงี้ว่า ถ้าคุณรู้จักที่จะปล่อยวาง รู้จักที่จะปรับหัวใจ ปรับความรู้สึก ปรับมุมมอง ปรับสภาพจิตใจ จากเรื่องราวในอดีต จากคนในอดีต จากอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นอดีตที่อันใกล้ตรงนี้ หรือเป็นอดีตที่ผ่านมานานหรืออะไรก็ตามนะ ขอให้รู้ไว้ว่าคือทุกๆอย่างเนี่ย มันอ่ามันเหมือนคล้ายๆกับว่าพลังงานนางฟ้าต้องการจะสื่อให้หลายๆท่านเหมือนรู้จักที่จะอะไรที่รู้สึกว่ามันผูกมัดในความทุกข์ความเสียใจหรือความเครียดแค้น ความคาดแค้นหรือความใจที่มันยังไม่หลุดพ้นกับบางอย่าง ขอให้ปล่อยออกไป ปล่อยออกไปก่อน เออ release ให้อภัยแล้วก็เก็บทุกอย่างมาเป็นเรื่องของบทเรียนนะคะ พลังงานตรงนี้มี energy ที่เป็นไพ่นี้ด้วยก็คือต้องบอกว่า พลังงานมี engagement ไพ่นี้เป็นพวกคู่ที่เขาเรียกว่าเหมือนคล้ายๆกับบางท่านคือหนึ่งเป็นพวกคู่ที่มีความผูกพันหรือว่าคู่บางคู่เนี่ยก่อนที่จะมีปัญหากันมี energy ของพวกอย่างเช่นว่าอย่างอย่างบางคนอะลึกซึ้งกันมากคบกันมามีความผูกพันหรืออย่างเช่นบางคนเคยอยู่กันมา เคยแบบใช้ชีวิตด้วยกันมา หรือบางคนเคยเหมือน energy ที่แบบเกือบเกือบไปถึงขั้นที่แบบว่า เป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังมากๆอีกขั้นหนึ่งอะไรแบบนี้นึกออกไหมเอออันนี้ไพ่ energy ในวันนี้มีไพ่ต่อมา มีพวก love yourself first unrequited love แล้วก็ reconciliation ด้วย เพราะฉะนั้นไข่มีความรู้สึกว่าคู่บางคู่ตรงเนี้ยเห็นได้ชัดเลยว่าหนึ่งมันจะต้องเป็นพวกคู่ที่แบบเจอเรื่องราววันที่แย่แล้ววันหนึ่ง ถึงจะสามารถที่จะรอการหวนของใครบางคนเข้ามาในชีวิตได้ แต่ในวันนี้มีบางท่าน ถ้าใครที่พลังงานรักของคุณดวงยังไม่เปิดเลย Love yourself first ค่ะ Love yourself first เพราะมันอาจจะเป็นช่วงที่เขาเรียกว่ามันเป็นช่วง unrequited love ช่วงของ unrequited love หมายถึงดวงของบางท่านที่ยังไม่สามารถที่จะคบกับใครได้เต็มตัว เพราะดวงยังไม่ถึงหรือดวงยังไม่เปิดนั่นเอง ดวงของคุณมันเอาง่ายๆ คือ เรื่องของความรักมันเหมือนกับแจ็คพอตหรือเหมือนกับซื้อหวยด้วย เหมือนแบบเฮ้ยอย่างเช่น ใครที่แบบโชคดีมีความรักที่ดี แต่งงานมีชีวิตรักที่ดี มีลูกมีสามีที่ดี มีภรรยามีลูกที่ดีอะไรคือ เหมือนกับมันเป็นความโชคดีในเรื่องของ love relationship เพราะฉะนั้นมันเหมือนแจ็คพอตหรือถูกหวยถูกรางวัลอะไรแบบเนี้ย อยู่ที่ว่าเป็นรางวัลแบบไหน <laughs> นะคะรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองรางวัลที่สามอะไรก็ว่าไปแต่คือ ถ้าใครที่มีโชคดีในเรื่องของพลังงานความรักหรือความสุขในความรักคือ มันก็ถือว่าเป็นการถูกการถูกหวยอย่างหนึ่งอะเออ ทีนี้ใครจะบอกว่าบางท่านนะคะถ้าคุณยังรู้สึกว่าวันนั้นมันมันยังไม่ถึงไม่เป็นไร พยายามชิวๆก่อน ชิวๆกับในในเรื่องของความสัมพันธ์ อะไรที่ต้องปล่อยวางหรือให้อภัยกับบางสิ่งบางอย่างหรือให้อภัยกับใครได้ขอให้ทำนะคะ และที่สำคัญการรักตัวเองสำคัญมากๆ ไพ่ในวันนี้ของคุณใต้ๆไพ่มันมี energy love yourself first กับพวก unrequited love ยังขึ้นอยู่นะคะ มันจะมีไพ่ที่มันต่อมาต่อมาเรื่อยๆ ทีนี้ขอมาดูพลังงานหน่อยนะว่า energy ไพ่ในวันนี้ พวกเขาเหล่านั้นเนี่ยมีใครตรงนี้คิดถึงพวกคุณหรือไม่ มีคนคิดถึงพวกคุณหรือไม่ขอดูหน่อยค่ะ พวกเขาเหล่านั้นคิดถึงพวกคุณหรือไม่ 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 ขอดูหน่อยนะ พวกเขาเหล่านั้น พวกเขาเหล่านั้นพวกคุณคิดถึงพวกคุณหรือไม่คะ ขอดูหน่อยพวกเขาเหล่านั้นคิดถึงหรือไม่ พวกเขาเหล่านั้นคิดถึงพวกคุณหรือไม่ พวก โอ้ ว้าว โอเค พวกเขาเหล่านั้นคิดถึงพวกคุณหรือไม่ ขอดูหน่อยค่ะ พวกเขาเหล่านั้นคิดถึงพวกคุณหรือไม่ ว้าว <laughs> ใครขอแถมให้อีกไพ่หนึ่ง พวกเขาเหล่านั้นคิดถึงพวกคุณหรือไม่ ขอดูหน่อยนะคะ พวกเขาเหล่านั้นคิดถึงพวกคุณหรือไม่ Oh my god ว้าว Oh my god ไม่ต้องให้ดูไพ่อะไรเยอะแยะเลย ไม่ต้องให้ดูไพ่อะไรเยอะแยะ ว้าว ไพ่ในกองไพ่ของคุณในวันนี้ Energy มีไพ่หกถ้วยค่ะ นี่คือไพ่อะไร ไพ่หวนคืน ไพ่หวนหา ไพ่ที่สังเกตดูว่าไพ่มันเป็นเหมือนคล้ายกับ เปรียบเทียบก็คือคนคนนี้ที่ดูตัวใหญ่ๆหน่อย ก็ถ้าเปรียบเทียบนะ ก็เหมือนคล้ายๆกับผู้ชายอ่ะ จะเป็นเพศอะไรก็ได้นะ แต่ไพ่ต้องการจะสื่อให้เห็นเหมือนไข่ ไข่จะเปรียบเทียบให้ฟังง่ายๆ รูปที่เป็นเหมือนเด็กน้อยตัวใหญ่ๆตรงเนี้ย เหมือนก็คือเด็กน้อยผู้ชาย และตรงเนี้ยคือเด็กน้อยผู้หญิง แล้วคนคนนี้ถือดอกไม้ที่มีถ้วยอยู่ตรงนี้ แล้วใส่ดอกไม้อยู่ ถ้วยตรงเนี้ยมันเป็นสัญลักษณ์ของความรู้สึก ความรัก ความคิดถึง ความมีเยื่อใย ความแคร์ และไพ่หกถ้วยนี้หมายถึงพลังงาน nostalgia หรือพลังงานความคะนึงคิดถึง nostalgia ภาษาภาษาอังกฤษคำนี้มันหมายถึงตรงๆเลยคือความความคะนึงคิดถึงถึงใคร ฉะนั้นคลิปนี้เป็นคลิปที่มีพลังงานของความคิดถึง พลังงานไพ่ตรงนี้ในกองเห็นได้ชัดว่ามีคนที่คิดถึงกันและที่สำคัญมีพวก energy ที่เป็นพลังงานเก่าๆอีกแล้ว ที่ยังคิดถึงกันอยู่ตรงนี้ในคลิปนี้นะคะ เพราะไพ่ในวันนี้ชัดมาก forgiving learning มันต้องมีพวกคู่ที่ต้องมีเรื่องราวแย่ๆ วันร้าวๆ วันแย่ๆ วันพังๆ หรือใครที่ต้องเจอเรื่องราวแย่ๆ ในความรัก วันที่เสียใจ วันที่แย่ วันที่แบบสูญเสียมาก่อน เออ ทีนี้ไพ่พลังงานมีในวันนี้ค่ะ energy ตรงนี้เนี่ย พลังงานของคุณมีพลังงานนี้ The Star คุณอาจจะเป็นชาวธาตุลมราศีกุม หรือคนที่คุณเกี่ยวข้องเป็นธาตุลมราศีกุมได้ด้วยนะ energy ตรงนี้พลังงานไพ่นี้คืออะไรรู้ป่ะ ไพ่นี้มันคือ มีสายเข้าอ่ะ เออ <laughs> ไพ่นี้มันมันคือไพ่ของความเหมือนแค่แบบว่า เหมือน รอ dream come true dream come true หมายถึงรอให้ฝันเป็นจริง กับเรื่องของความรัก กับเรื่องของความสัมพันธ์ กับเรื่องของใครบางคน ที่นึกถึงหรือคิดถึงกัน energy นี้ยังหมายถึงสิ่งต่างๆจะเกิดขึ้นหรือเปลี่ยนเรื่องราวแย่ๆ หรือเปลี่ยนวันหลายๆอย่างให้เป็นปาฏิหาริย์ได้ ต้องมาจากพลังงานบวกค่ะ energy นี้เป็นพลังงาน positive energy อีกใบหนึ่งและเป็นพลังงานเพียวมากๆ บริสุทธิ์ พลังงานบริสุทธิ์มากๆ energy ไพ่นี้ ไพ่เนี้ยค่ะต้องบอกตรงนะ คู่รักบางท่านตรงนี้ ด้วยอิทธิพลที่มีไพ่ในวันนี้ ใบนี้ พลังงานคู่บางท่านเป็นพวกคู่ที่คุณพบพาหรือพบเจอ หรือเกี่ยวข้องกันมา ไม่รู้กี่ภพชาติแล้วด้วยนะคะ energy ตรงนี้ไพ่แบบนี้ยังหมายถึงพวกคู่รักที่จะต้องเจอวันแย่ๆ หรือว่าคู่บางคู่ตรงนี้ใครบางคนจะต้องเจอเรื่องราวแย่ๆ แล้วจะต้องเหมือนผ่านช่วงเวลาของการที่โอเค พอวันหนึ่งมันเจอการเสียใจ มันเจอใครเดินจากกัน มันเจอใครหักหลัง หรือมันเจอรักที่มันไม่โอเค หรือมันเจอใครที่ทำไม่โอเคกับเรา หรือเราไม่โอเคกับใครอะไรเงี้ย มันต้องมีพลังงานที่โอเคอะถึงจุดจุดหนึ่งคนเรา มันจะต้องมีช่วงเวลาได้พักหัวใจ ได้เยียวยา ได้เหมือนฟื้นพลังงานตัวเอง จากคนที่มีพลังงานลบๆ เศร้าๆ สูญเสีย เสียใจ ชอกช้ำ เรื่องราวที่มีความรักประสบการณ์แย่ๆ มันจะต้องฟื้นตัวเองหรือ boost หรือ boost ก็คือเหมือนเพิ่มพลังงานตัวเองให้บวกขึ้นมา ไพ่ energy นี้เป็นไพ่แบบนั้นอีกใบหนึ่งด้วย ทีนี้ไพ่มีพลังงานนี้ค่ะ หกไม้เท้า นี่คือไพ่อะไร นี่คือไพ่ victory card อีกใบหนึ่ง victory หมายถึงไพ่ชัยชนะหรือความสำเร็จ success victory แต่ energy นี้จะบอกงี้ว่าไพ่นี้เป็นไพ่อีกใบหนึ่งที่กว่าที่จะถึงชัยชนะหรือความสำเร็จเนี่ย มันไม่ได้มาอย่างง่ายดาย พลังงานตรงนี้มี energy ของคนที่คิดถึงหรืออยากจะเอาชนะใจกันให้ได้ไหม มี แต่ด้วยความที่ว่าไพ่ในวันนี้มันมีบางอย่างที่คนบางคนอาจจะต้องมีจุดที่อย่างเช่น รู้จักปล่อยวาง รู้จักนิ่ง รู้จักมีสติ รู้จักรอเวลาที่ใช่ รอเวลาที่ดี ปล่อยวางแล้วรอวันที่มันใช่คือบางครั้งในเรื่องของความรักเหมือนคล้ายๆกับอย่างเช่นอะไรนะ เหมือนเวลาอย่างเช่นเราจะกินผลไม้สักอย่างนึงแล้วมันยังไม่สุกหรือมันยังไม่หอมหรือมันยังไม่หวานอ่ะ มันก็เลยเหมือนคล้ายๆกับว่าจะต้องรอวันที่รอให้มันบ่ม รอให้มันแบบหอม รอให้มันสุกอะไรแบบเนี้ย เพื่อถึงเวลาที่ใช่แล้วถึงจะกินได้หรือเก็บเกี่ยวได้อะไรแบบเนี้ย ใครจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆก็คือ ตามที่ใครอธิบายมามันคือการที่บางครั้งชัยชนะเรื่องความรักของบางท่านน่ะ มันคือการรอจังหวะที่เป็นจังหวะเวลาที่มันใช่แล้วเป็นความสำเร็จได้ เพราะว่าพลังงานบางอย่างตรงเนี้ย มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีจะเกิดขึ้นปุบปับอย่างแน่นอน มันมันเป็นไปไม่ได้สำหรับคู่รักบางท่าน มันมีในเรื่องของจังหวะเวลา แล้วก็อะไรหลายอย่างปัจจัยหลายอย่าง เพราะว่าอะไร ไพ่ในวันนี้นะคะ พลังงานมีไพ่นี้เก้าดาบ ใครมีความรู้สึกว่าคู่รักบางท่านตรงนี้ยังอยู่ในหัวกันอยู่เลย คนบางคนตรงนี้ยังลืมกันไม่ได้อยู่เลย คนบางคนตรงนี้ยังเครียดอยู่เลย คนบางคนตรงนี้ยังคิดถึงกันมากๆอยู่เลย คนบางคนตรงนี้ยังคิดลบอยู่เลย คนบางคนตรงนี้ยังคิดกังวลอะไรบางอย่าง อาจจะเป็นพลังงานของคุณก็ได้ หรือเป็นพลังงานของคนเหล่านั้น ที่มันยังสะท้อนแล้วอยู่ในหัวของกันและกัน เออ มันมีความสะท้อนอยู่ตรงนี้ แล้วเพราะอะไร พอมันมีเก้าดาบมา มันมาปิดด้วยไพ่นี้ที่ไข่บอกว่าที่ไข่สับเพิ่มให้อีกอันนึง Energy มีห้าถ้วย เก้าดาบมาด้วยห้าถ้วย แล้วไพ่ในกองของคุณมี Energy หกถ้วย บอกตรงๆว่า บอกตรงๆว่า พลังงานแบบเนี้ย <laughs> มันเป็นพวกคู่รักที่ยังอาลัยอาวรณ์กับสิ่งเก่าๆ ยังมีใจให้กับสิ่งเก่าๆ คนเก่าๆ ยังรู้สึกอะไรอาวรณ์กับคุณ คุณกับเขายังมีความผูกพัน หรือยังมีความรู้สึกบางอย่างที่ยังรอโอกาส หรือยังรอการกลับมา บางบางครั้งบางท่านตรงนี้มีในเรื่องของความรู้สึกที่บางบางบางอย่างเนี่ย คนบางคนจะรู้สึกผิด อย่างเช่นตัวคุณ ถ้าคุณทำผิด คุณจะเป็นคนที่รู้สึกผิดกับพวกเขาเหล่านั้น แต่ในขณะกลับกันพลังงานไพ่เป็น vice versa กลับกัน ถ้าพวกเขาเหล่านั้นทำผิดกับคุณ เช่นหักหลังคุณ นอกใจคุณ ทำไม่ถูก เดินจากเลิกลา ทำอะไรให้คุณเสียใจ หรือทำอะไรที่มันไม่ถูกไม่ควร ไม่ถูกต้อง แล้วไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์หรืออะไรก็ตามแต่ และเป็นอดีตกรรม energy ตรงนี้มันจะมีคนที่รู้สึก regret ก็คือเสียใจหรือรู้สึกผิดกับอดีตที่ทำไม่ดีต่อกัน บางคนจะรู้สึกไม่ดีกับอดีตที่ทำไป หรือบางคนจะรู้สึกผิดหรือรู้สึกไม่ดีกับคำพูดที่พูดกันแบบนั้น ทำอะไรแบบนั้น พูดแบบนั้น อะไรแบบนี้ คือมันจะมีพลังงานนี้เพราะว่าสอง เอาง่ายๆไม่ต้องไม่ต้องอ่านไพ่เป็น ลองดูรูปง่ายๆว่ารูปสองใบเนี้ย ลองดูรูปง่ายๆรูปสองใบเนี้ย มันเป็นรูปที่เอ่อหน้ามันยิ้มไหมอะทั้งคู่เลยอะหน้ามันแบบหน้ามันไม่ยิ้มแล้วหน้ามันเศร้าเห็นปะคะอีกรูปหนึ่งเก้าดาบคือเอาหัวแบบ เหมือนแบบทุกข์อะหรือกังวลหรือมีเรื่องให้อยู่ในหัว หรือมีเรื่องอะไรให้มันคิดเยอะๆ แล้วที่สำคัญไพ่มีห้าถ้วยด้วยห้าถ้วยนี่คือเป็นการมองถ้วยที่ล้ม ก็คือมองรักที่มันล้มอยู่ มองอดีต หรือยังมีอดีต หรือยังมีเรื่องราวบางอย่างที่อยู่ในใจอยู่ในความทรงจำอยู่ในความอ่าอยู่ในความเป็นเป็นปมอะไรแบบนี้ด้วย แล้วก็พลังงานตอนนี้สังเกตว่าคนคนนี้ที่ใส่ชุดดำๆคลุมคลุมผ้าตรงเนี้ยยังมองไม่เห็นสองถ้วยข้างหลัง เพราะฉะนั้นมันหมายถึงสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นที่เป็นพลังงานรักที่ดี มันยังไม่เกิดขึ้นเพราะคนคนนี้ยังมองไม่เห็นเลย นั่นหมายถึงพลังงานรักที่มันยังไม่เกิด ยังไม่เกิดแล้วรอพลังงานให้เกิดขึ้น Energy นี่ชัดมาก มันเป็นพวกพลังงานของคนที่ก็แบบยังมีความคิดถึงกันอะไรแบบนี้นู่นนี่นั่นนะ เออ มีคนคิดถึงกันแน่นอนค่ะ ไม่ต้องกังวลเลยพลังงานเนี้ย โดยเฉพาะพวก energy ของคนที่มีพลังงานที่มีอิทธิพลเก่าๆ มีอิทธิพลที่แบบว่า ยังตัดความรู้สึกจากใครไม่ได้ ใครบางคนที่ยังรอคน energy เก่าๆตรงนี้ให้มาคอมเมนต์แล้วมารับพลังงานบวกนะคะ ใครที่รอใคร ใครที่มีความรู้สึกที่มันต้องมีบทเรียนหรือมีประสบการณ์ผิดหวังเสียใจมากๆอยู่ตรงนี้ ใครที่เจอบทเรียนราคาแพงของความรักหรืออะไรก็ตามแต่มาคอมเมนต์มารับพลังงานบวกกันเยอะๆนะ อืม มาคอมเมนต์บอกไข่แล้วก็มารับพลังงาน energy บวกๆตรงนี้ไป มาเคลม คำว่าเคลมก็หมายถึงมายอมรับมาเคลมเอาพลังงานของคุณว่าเฮ้ยอันนี้มันคือเรื่องของคุณนี้มันคือไพ่ของคุณ อันนี้มันคือ energy ของคุณนะ เออ พลังงานมันเป็นการแชร์กันเพราะมันเป็น random เพราะฉะนั้นไพ่บางไพ่เป็นของคุณ พลังงานบางพลังงานเป็นของคนอื่นได้อะไรแบบนี้ด้วยนั่นแต่บางท่าน พลังงานทั้งหมดตรงนี้ทั้งก้อนทั้งยวงตรงนี้อาจจะเป็นของใครบางคนทั้งยวงเลยได้ ทีนี้ขอดูไพ่ข้อความหน่อยนะ ขอดูหน่อยว่า พวกเขาเหล่านั้นคิดถึงพวกคุณหรือไม่ขอดูหน่อยค่ะ พวกเขาเหล่านั้นคิดถึงพวกคุณหรือไม่ขอดูหน่อยสิ พวกเขาเหล่านั้นคิดถึงพวกคุณหรือไม่ขอดูหน่อย พวกเขาเหล่านั้นคิดถึงพวกคุณหรือไม่ ว้าว ว้าว ว้าวไพ่มีพลังงานนี้ negative get negative thoughts get us no result และนี่คืออะไร นี่คือ negative thought get us no result ค่ะ negative thought ก็คือความคิดลบ การคิดเยอะ overthinking stressful ความเครียด ความคิดแย่ๆ ความคิดลบๆ ความคิดอคติ ความทุกข์ ความไม่สบายใจทุกๆอย่าง มันไม่ทำให้มีผลดีหรือไม่มีผลบวกอะไรขึ้นมา Energy นี้ต้องการจะสื่อให้กับทุกท่านเลยนะ ไม่ใช่แค่พวกเขาเหล่านั้นนะคะ สื่อให้กับพวกคุณด้วยตรงนี้ ว้าว ว้าว และไพ่อย่างนี้ด้วยอ่ะ มันมี negative thought ถึงพลังงานคู่รักบางท่านตรงนี้แน่นอน แน่นอนค่ะ แน่นอน ถ้าไพ่ขึ้นมาแบบนี้ยังไงก็หนีไม่พ้น ทีนี้ energy ในไพ่ตรงนี้มีพลังงานนี้ด้วย I am a fucking mess ขอโทษนะ เออ ไม่ใช่คำหยาบอะไรหรอก เออ มันไม่ใช่คำหยาบอะไรขนาดนั้นหรอก <laughs> I am ถ้าใครรู้ภาษาอังกฤษอ่ะ ก็จะ ก็จะรู้ว่าทำไมใครถึงต้องขออนุญาต ด้วยคำที่ว่าไพ่คำว่า F ตรงนี้นะคะ เออ I am a F king mess นะคะ คือ <laughs> มันเป็นไพ่ของความที่เอ่อชีวิตของบางท่าน หรือการใช้ชีวิตในเรื่องของความรัก หรือพลังงานดวงรัก หรืออะไรหลายอย่างยุ่งเหยิง หรือเป็นต้องบอกอย่างนี้ว่า พลังงานนี้เป็นของบางท่านได้ที่ชีวิตรักที่แบบว่า คือใครบางคนดวงของพวกคุณยังยุ่งเหยิงกันในเรื่องของความสัมพันธ์ ยังไม่ได้มีอะไรที่รู้สึกราบรื่นหรือแบบว่าชิล แต่ในขณะเดียวกัน energy แบบนี้หมายถึงคนบางคนของพวกคุณ คนที่เป็นพลังงานตรงข้ามของพวกคุณ พลังงานพวกเขาเหล่านั้น energy บางท่านตัวนี้มีพลังงาน fucking mess มาจากพวกเขาด้วย fucking mess หมายถึงเหมือนแค่แบบว่าเอาง่ายๆเลยนะ คนที่แบบ Complicated คนที่มันซับซ้อน คนที่มันยากๆ คนที่มันเป็นคนที่แบบว่าโลเล คนที่มันไม่ซื่อสัตย์ คนที่มันไม่จริงใจ คนที่มันไม่มั่นคงกับความสัมพันธ์ คนที่มันไม่ดี คนที่มันไม่พร้อม คนที่มันแบบ เอาเอาแบบรวมๆเลย เอาแบบรวมๆเลย เอาเป็นว่าเหมือนคล้ายๆกับคนที่ยังไม่มีคุณภาพ กับการเป็นคนรักที่ดีของใครบางคน ด้วยอิทธิพลพลังงานไพ่นี้ใครจะพยายามพูดเป็นภาษาไทยที่มันดูแบบ สลวยที่สุด <laughs> ที่ไม่ไม่ได้มีคำหยาบอะไรนะคะไพ่มีพลังงานนี้ I I feel like I'm obsessing over you มันยังมีใครที่ตรงนี้ที่รู้สึกหมกมุ่นกันเพราะอะไรเนี่ย นี่คือพลังงานหมกมุ่นเลยค่ะ นี่คือพลังงานหมกมุ่นเลย คุณหมกมุ่นกับใครบางคน ใครบางคนหมกมุ่นกับคุณ มี energy ตรงนี้แน่นอน พลังงานหมกมุ่นอยู่ตรงนี้ และโดยเฉพาะพลังงานไพ่คลิปนี้คือคนที่เป็นพวกรักอดีตบางท่านที่ยังหมกมุ่นต่อกันอยู่ ยังมีอยู่ตรงนี้ แน่นอน แน่นอน ว้าว you are my future wife energy หมายถึงว่า
พลังงานมันฟรี
คนที่รอเป็นคนในอนาคตของกันและกัน เออ และรู้สึกถึง โดยเฉพาะคู่บางคู่ตรงเนี้ยนะ คู่บางคู่ตรงเนี้ยคือ ด้วยความที่ว่าไพ่มันมีไพ่ชัยชนะเนี่ย พอมันเป็นไพ่ชนะสังเกตว่ามันมีไพ่มงกุฎตรงนี้ แล้วมากับไม้เท้าแล้วเป็นไพ่ของคนขี่ม้าขาว ฉะนั้นขี่ม้าขาวเนี่ย แล้วเป็นไพ่ที่เหมือนแบบถือ ถือไม้เท้ามากับไอ้ไอ้ มงกุฎดอกไม้แบบเนี้ย มันคือไพ่ของการเหมือนมีชัยชนะ เพราะฉะนั้นมันหมายถึงการชนะในความรัก การชนะในความสัมพันธ์ การชนะใจ การชนะทุกอุปสรรคตรงนี้นั่น เพราะฉะนั้นพอคนเรามันผ่านทุกอุปสรรคและชนะใจกันได้ แล้วเป็นรักที่ในต่อไปในอนาคตบางคู่มันเป็นรักที่เป็นรักแบบดีๆได้ในเวลาที่มันใช่อ่ะ มันก็คือคนที่เป็น future หรือคนในอนาคตของกันและกันเนี่ยแหละค่ะ เออ ไพ่ในพลังงานตรงนี้มี energy แบบนี้ด้วย I'm seeing through the illusions แล้วก็มีไพ่ I hate that I hurt you ไพ่นี้หมายถึงหลาย ๆ ท่านตรงนี้จะต้องผ่านช่วงเวลาของการแบบว่า อย่างเช่น เห็นถูกเป็นผิด หน้ามืดตามัว หลง มัวเมา หรือบางคนยังเห็นทางสว่างไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ หรืออีกในหนึ่งคือเป็นพลังงานของพวกเขาเหล่านั้นที่บางท่านตรงนี้คือ มันจะมีบางคนที่แบบว่าจะต้องแบบหลงทางหรือทำผิดทำถูกในเรื่องของความรักบ้าง มีอะไรที่จะต้องเหมือนแบบว่า ต้องตาสว่างหรือต้อง คือต้องต้องตระหนักหรือต้องเรียนรู้ให้มากขึ้น หรือรู้จักผิดชอบชั่วดีอะไรให้มากขึ้น แล้วก็มีมีจุดยืนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เป็นคนที่เอาง่ายๆว่า moral ก็คือ moral หมายถึงว่าในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย ถ้ามันจะเป็นแบบถ้าถ้าบนเราถ้าคนเราบนโลกใบนี้มีเหมือนคุณธรรม moral คือเหมือนคุณธรรม คนที่มีจิตใจดีๆ อะไรแบบเนี้ย ถ้าคนเรามีแบบนี้เหมือนกันหมด มันจะไม่มีเรื่องของปัญหาแบบนอกในหรือปัญหาบ้านเล็กบ้านน้อยหรือปัญหารักสามทรงสี่เศร้าห้าเศร้าอะไรเลย เออ แต่ด้วยความที่ว่านะ มันก็ด้วยความที่แบบนี้มันก็ยังมีคนที่แบบค่อนข้างที่จะ เรื่องของคุณธรรมในความรักบางทีมันก็อาจจะครอบ control หรือควบคุมยากสำหรับบางท่านมันก็เลยทำให้ปัญหาต่างๆเกิดขึ้น และที่สำคัญใครขออนุญาตไพ่ด้วยไพ่นี้นะคะ I heard that I, I hate that I hurt you มีใครตรงนี้ที่รู้สึกว่า จริงๆแล้วไม่ว่าด้วยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตาม คู่รักบางท่านตรงนี้มันจะมีคนที่รู้สึกผิด รู้สึกแย่กับการที่ทำให้ใครบางคนเสียใจ เพราะไพ่เนี้ย พลังงานเนี้ยมาชัดมากๆ มันต้องมีใครที่รู้สึกผิดกับอดีต เออ นะ เรียบร้อยเอาพลังงานมาให้แล้ว ใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวหรือสั่งวอลเปเปอร์ทักมาที่ไลน์ของไข่ K H A I D O Z ตามนี้นะคะ ใครต้องการสมัครสมาชิกช่องสมัครได้เลย แล้วก็ใครต้องการจะกด thanks ที่เป็น support ช่องของไข่ให้กำลังใจกันตรงนี้ก็มาได้เช่นเช่นเช่นเดิม เช่นเคย อ่ะโอเคเรียบร้อยนะ มากดรับพลังงานบวกกันเพราะวันนี้บอกตรงๆว่ามันมีคนที่คิดถึงกันแน่นอน มันมีคนที่เครียดหรือเขาเรียกเป็นพวกคนที่แบบยังปล่อยวางกับบางอย่างไม่ได้ ยังรู้สึกผิด คนที่แบบมีเรื่องให้คิดอยู่ในหัว หรือมีเรื่องอะไรที่แบบทำให้เครียดทำให้กังวล มีอะไรที่มันคิดเยอะๆอยู่ตรงนี้แน่นอนนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ